มีโอกาสมีปัญหากับคู่ พูดอะไรก็ไม่เข้าหู แต่มีโอกาสโด่งดัง คนโสดโดดเด่นจะมีคนหมายปองค่อนข้างเยอะ
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
ผมมาเริ่มต้นสำหรับคนเกิดปีหนู ปีหนูกับลิงกัวซาหะกันอยู่ หนูจะมีความคิดแปลกๆเกิดขึ้น ความคิดนี้ล้ำหน้ากว่าใครสักอย่างหนึ่ง หนูหนึ่งมีโอกาสเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีพลัง มีความคิดดี ถ้าเป็นนักเรียน จะเป็นครูบาอาจารย์ที่สามารถเปิดทริคนิดเดียว คุณจะเข้าใจปัญหาทั้งหมดเลย ดังนั้นหนูเดือนนี้ใช้ความสามารถในการเรียนรู้ หาสิ่งที่คุณไม่มีเข้ามาแล้วจะมีโอกาสประสบกับความสำเร็จ หนูครับ เรามาคนเกิดปีวัว วัววันนี้เดือนนี้เจอเสียกัวหนึ่งผู้หญิงจะมีโอกาสทะเลาะเบาะแวง มีโอกาสมีปัญหากับคู่ พูดอะไรก็ไม่เข้าหู แต่มีโอกาสโด่งดัง คนโสด โดดเด่นจะมีคนหมายปองค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นคนอย่างพวกเราธรรมดา ให้ระวังจะมีปัญหากับผิดกฎหมาย อย่าไปทะเลาะหรือไปวุ่นวายเกี่ยวกับผู้มีอำนาจ คุณมีโอกาสโดนเสียบเอาง่ายๆ นั่นวัวครับ เรามาดูคนเกิดปีเสือเดือนนี้ถูกชงเจอชิกสัว ออกไปข้างนอกเจอนักเลงเจออันธพาลพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง คนเกิดปีเสือถ้าเป็นผู้หญิง เดินอ้ำอ่ำกลางคืนระวังถูกฉุดไปข่มขืน เสียตัวโดยโดยที่ตัวเองไม่คาดฝัน อันนั้นระวังเพราะชงน่ากลัวมาก แต่ถ้าเป็นผู้ชายครับ ให้ระวังความผิดของคุณที่ทำอยู่ จะถูกเปิดเผย ความลับ ถ้าถูกเปิดเผยแล้วมันไม่กลายเป็นความลับ แต่เปิดเผยในเดือนที่ชงนั้นจะเสียหายเป็นอย่างมาก ต้องระวังอุบัติเหตุคนเฒ่าคนแก่ ระวังลื่นล้มในห้องน้ำ สมองมีปัญหาเส้นเอ็นขาด อันนั้นระวัง เรามาดูคนเกิดปีกระต่ายเจอเจียกัว นักเรียนนักศึกษานักวิชาการที่อยากจะรับราชการการสอบแข่งขันในเดือนนี้ คุณจะมีโอกาสก้าวหน้ารับตำแหน่ง ตกงานอยู่หลายเดือนแล้วกระต่ายไปหาเพื่อน ไปพบปะเพื่อนที่ทำงานอย่าอยู่บ้านเฉยๆติดต่อมีโอกาสได้งานทำเอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ